ไปทำดูนะครับ สวัสดีแฟนรายการตู่มัชฟันนะครับ วันนี้เจอพี่ตู่นอกสถานที่นะครับ วันนี้กับเมนูใหม่นะครับ วันนี้จะมาทำเมนูขาหมูเยอรมันที่ทุกคนรอคอยมาครับมานะครับสำหรับคนที่อยากจะทำเมนูนี้นะครับ เดี๋ยวมาเรียนรู้ทำเมนูนี้กับพี่ตู่ด้วยกันกับเมนูขาหมูเยอรมันได้เลยนะครับ วันแรกขั้นตอนแรกก็อย่าลืมซื้อขาหมูมาแล้วก็ไปล้างให้สะอาดก่อนนะครับเริ่มทำเลยดีกว่าไหมครับ นี่ ขาหมูหน้าตาแบบนี้นะครับ ขาหลังก็ได้นะครับเนี่ย ใหญ่ๆทั้งหนึ่งขานะครับ ช่วงนี้หมูแพงก็เอาสักขาเดียวพอเมื่อก่อนหมูถูกทำ3ขานะครับ แล้วก็ ลงไปในหม้อต้มน้ำทำเลยนะครับ ได้ขาหมูมาแล้วก็ หม้อในหม้อก็เติมน้ำไว้ก่อนนะครับ น้ำลงไปในหม้อนะครับเอาหมูลงหม้อ เดี๋ยวแมลงมันเยอะ เราในน้ำเติมน้ำไว้แล้วนะครับ เอาลงไปในน้ำก่อนนะครับ อันดับต่อมาเดี๋ยวจะทำอะไรต่อก็ ใช้หอมหัวใหญ่นะครับ สัก2ลูกผ่าครึ่งนะครับทำมันแล้วแล้วก็มาลงเลย ทำกันจดสดนี่นะครับ ลงไปก่อนแล้วก็มาเปิดแก๊สกันเปิดแก๊สที่วันนี้ใช้แก๊สแบบนี้ เปิดแก๊สครับใช้ไฟเบานะครับ จะต้องไปอีก3ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ตั้งแก๊สแล้วนะครับ แล้วมาดูว่าจะมีอะไรใส่ไปด้วยนะครับ ครับต่อไปก็เกลือนะครับเกลือ ใส่เกลือลงไปนะครับ สักหน่อยหนึ่งนะครับ1ช้อนโต๊ะก็ได้ มีใบกระวานนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าใบกระวาน เอาไปสัก2ใบก็ได้นะครับ ใส่ใบกระวานหน่อยนะครับนี่ใบกระวาน แล้วก็ อันนี้เขาเรียกลูกกระวาน ลูกกระวานนะครับ สัก2เม็ดนะครับ อันนี้ก็ ชงเจียว หน่อยหนึ่งนะครับส่วน ชงเจียวนะครับนี่ชงเจียวนะครับใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วย เม็ดผักชีนะครับลงไป อันนี้การพลูนะครับสัก4ดอก ครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ รู้จักเม็ดเก๋ากี้ อันนี้ครับเม็ดเก๋ากี้นะครับ สัก 4-5 เม็ดนะครับ หน้าตาแบบนี้ หย่อนลงไป แล้วก็ อันนี้ ผงพะโล้ แต่อย่าเยอะนะครับ ผงพะโล้ กะเอานะครับอย่าเยอะอย่าฉุน สุดท้าย เม็ดพริกไทยนะครับโรยไว้ แค่นี้ครับ ทิ้งไว้ปิดฝา3ชั่วโมงค่อยๆเดือด ครับเสร็จแล้วก็เอาขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไป เก็บไว้ผึ่งไว้ให้แห้งแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันครับ เอาไปให้มันแห้งผึ่งให้แห้งแล้วเดี๋ยวไปทอดกันครับ สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำตอนนี้ก็คือใช้น้ำส้มนะครับก่อนจะทอดหมูนะครับเอาไปแช่ตู้เย็นหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มา โรยน้ำส้มก่อนนะครับเดี๋ยวจะทอด เอาละเราก็จิ้มเข้าไปอย่างนี้นะครับ ให้เนื้อมัน ให้น้ำส้ม มีมีดก็ได้นะครับส้อมก็ได้ มาผ่า แล้วก็ต้องผ่าหมูนะครับ ก่อนจะทอดนะ มันจะได้เข้าไปในเนื้อ เอาละพร้อมทอด แค่นี้เป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน หน้าตาแบบนี้นะครับ ทาก่อนมา อ่ะไปทอดกันอีกระทะอยู่นี่แล้วมา อ่ะพร้อมทอดแล้วครับ มาดูกัน ทอดประมาณ2รอบนะครับ เดี๋ยวลงไปกระทะก่อน วันนี้เลยต้องกลับมาเข้าครัวใหญ่เพราะว่า ต้องใช้น้ำมันเยอะ กระทะแห้งแล้วก็น้ำมันเลย ใช้น้ำมันหมดเลยครับ ใช้น้ำมันปาล์มนะอย่าใช้น้ำมันถั่วเหลืองเพราะว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยจะให้ ความร้อนที่นานกว่าได้นะครับ รอให้เดือด แล้วก็ ค่อยๆลงไปแบบยังไม่ต้องร้อนมากก็ได้นะครับอ่ะหมูลงนะครับเนี่ยลงไปเลย ค่อยๆ อ่ะหน้าตาประมาณนี้ เสร็จละ เดี๋ยวไปชิมกันหรือใส่จานก่อน เอาละครับ อ่ะ นะครับเสร็จแล้วครับนี่ขาหมูเยอรมันกรอบกรอบนอกนุ่มในเสร็จแล้วครับ อ่ะหลังจากทอดแล้วหลังจากเอาไปต้มแล้วทอดแล้วแล้วก็เหลือขั้นตอนชิมนะครับอ่ะมาชิมขาหมูเยอรมันเดี๋ยวไปฟังเสียงก่อนนี่ตรงนี้ นี่ เสียงป๊อกๆนะครับ เสียงดังเอาละชิมแล้วนะครับ ว่ากรอบนอกนุ่มในเป็นยังไงนะครับฉีกให้ดูดีกว่าฉีกเลยใช้มือดีกว่านี่กินเองคนเดียวเลยเนี่ย นี่ หนังกรอบๆหนังกรอบๆกินก่อนหนังกรอบๆ ไปทำดูครับ หมูเหนียว ข้างในยังชุ่มๆ อร่อยมากครับ <coughs> ลองไปทำดูนะครับ ตามขั้นตอนทั้งหมดเลย แล้วก็เดี๋ยว มาดูกันต่อไปว่าพี่ตู่จะทำอะไรนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้ขาหมูเยอรมันอร่อยมากครับ